F A S T FAST สี่ ตัวอักษรสำคัญ ลดความเสี่ยงการเสียชีวิตจากโรคหลอดเลือดสมองค่ะ สวัสดีค่ะ เอภิญญาจากช่องคุณเอภิญญาเอาชนะโรคเสื่อม ช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับโรคหัวใจและหลอดเลือด โรคไตเสื่อม โรคเบาหวาน และโรคเสื่อมต่างๆ ค่ะ F A S T เป็น สี่ ตัวอักษรสำคัญที่จะช่วยให้เราไม่เสียชีวิตไม่ว่าจะเป็นเราเองหรือคนที่เรารักจากโรคสโตรกหรือโรคหลอดเลือดสมองค่ะ โดย สี่ ตัวอักษร F A S T คือตัว F มาจาก face face หรือใบหน้า ถ้าเรากำลังพูดคุยอยู่กับใครก็ตาม หรือตัวเราเอง แล้วมีอาการหน้าเบี้ยว ปากเบี้ยว นี่คืออาการเบื้องต้นของโรคหลอดเลือดสมอง ต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลรีบพบแพทย์โดยด่วนค่ะ ตัวอักษรที่สอง A A คือ arm arm ก็คืออาการที่แขนขาอ่อนแรง หรือชาครึ่งซีก ไม่ว่าจะเป็นซีกซ้ายหรือซีกขวา นี่เป็นอีกหนึ่งสัญญาณเตือนว่ามีปัญหาเรื่องหลอดเลือดสมองค่ะ S speech หรือการพูด ถ้าอยู่ดีๆ ใครบางคนหรือตัวเราเองพูดไม่ชัด พูดติดขัด นึกประโยคไม่ออก เรียบเรียงคำพูดไม่ถูก แม้ว่าจะไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์ก็ตาม ไม่ได้มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับสมอง สาเหตุอาจมาจากเส้นเลือดในสมองตีบหรือแตก ต้องรีบส่งโรงพยาบาลโดยด่วนค่ะ และ T ตัวสุดท้ายคือ time ค่ะ อาการเหล่านี้ สาม อาการที่พูดมานี้ ควรต้องถึงมือหมอภายใน สี่ ชั่วโมง ถ้าสามารถส่งถึงมือหมอหรือโรงพยาบาลได้ทัน สี่ ชั่วโมง โอกาสที่จะไม่เสียชีวิตจากโรคหลอดเลือดสมองมีสูงค่ะ และนี่คือ สี่ ตัวอักษรที่ต้องจำขึ้นใจเพื่อมีใครรอบตัวของเรามีอาการเหล่านี้เราจะได้ช่วยชีวิตเขาได้จากโรคหลอดเลือดสมองหรือโรคสโตรกค่ะ ติดตามความรู้สุขภาพดีๆได้ที่ช่องนี้เลย คุณเอภิญญาเอาชนะโรคเสื่อมค่ะ